สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มีดูหมีดูนะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับการดูดวงนะ ไม่ใช่เกม <laughs> ใครที่คือช่องผมทำบอร์ดเกมด้วย โอเคนะครับเอาลูกเต๋ามาใช้ ผมยอมรับกันตรงๆว่านี่เป็นเทคที่ห้าแล้ว <laughs> สำหรับการพยายามถ่ายมัน เพราะว่าผมนับเลขแล้วมันก็มั่วตัวอยู่นะครับ ก็เลยเอาลูกเต๋ามาช่วยนับ หวังว่า รอบนี้จะ ผ่านแล้วกันเนาะโอเค อันนี้เป็นมีดูมีดู อี พี ที่ สองจุดหนึ่ง ทำไมต้องมีจุดหนึ่ง เพราะมันจะมีจุดสองนะครับ มันจะมีสองคลิป นะครับ ก็คือคลิปที่ให้คุณมาเลือก แล้วก็คลิปที่จะมาเฉลย วันนี้เราจะ ชวนกันมาตั้งสมญานามให้กับตัวเองกัน อาจจะเป็นช่วงเวลานี้หรือว่า บุคลิกส่วนตัวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือก จากอะไรนะครับ จากอารมณ์ไหน ทีนี้เราต้องเลือกกี่แบบ เราอยากผมอยากให้เลือกสามแบบนะครับ แบบแรกแบบที่หนึ่งก็คือ สุ่มจากเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ โอเคหนึ่งถึงยี่สิบห้านะครับ ตรงกับเลขไหนคุณจะได้สมญานามนั้นไป อาจจะเป็น Thundercat อะไรเงี้ยเท่าที่ผมจำได้นะครับ ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็อย่างที่สองหลังจากดูครบ สมมติว่าดูอันนี้ยี่สิบห้าใบ คุณเลือกมาหนึ่งใบนะครับ แล้วดูสัตว์ Animal ครบยี่สิบห้าตัวก็เลือกมาหนึ่ง ให้เป็นสมญานามที่คุณเลือกนะครับ และอย่างที่สามหลังจากที่ดูวิดีโอที่ สองนะครับไปแล้วที่สอง สองจุดสองไปแล้ว ให้เลือกที่ตรงกับความเป็นจริง ไปด้วยนะครับ ใครที่อยากแชร์ก็แชร์ด้วยกันได้ ใครที่อยากเก็บเป็นความลับก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อันดับแรกเลือกเลขหนึ่งถึงยี่สิบห้ามาสองเลขนะครับ เอาเลขแรกก่อนนะครับสำหรับ กองนี้นะครับ โอเค ไปที่ เดี๋ยวเอา น้องนี่ออกก่อนนะ ผมจะได้ไม่งง โอเค ไปที่หนึ่งนะครับ โอเค ไอ้กะโหลกนี่คือเลขศูนย์นะ โอเค ทำมันให้มันเป็นขั้นตอนนะ ผมจะได้ไม่งง เปลี่ยนลูกเต๋าก่อน ใบที่หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่ง คือ ถ้ำนะครับ เคฟ โอเค เปลี่ยนลูกเต๋า ใบที่สองนะครับ ใบที่สองคือ ทะเลทรายนะครับ Desert โอเค ใบที่สาม ใบที่สาม ใบที่สามคือ แม่น้ำนะครับ River ใบที่สี่ สี่ไหน โอเค ใบที่สี่นะครับ คือ พายุทอร์นาโดทอร์นาโดนะครับนี่มีคำพูดด้วยนะครับ ใบที่สี่ทอร์นาโดนะครับ เปลี่ยนลูกเต๋าใบที่ห้าใบที่ห้าเลขห้าอยู่ไหน ใบที่ห้านะครับคือ ภูเขาไฟนะครับ volcano ใบที่ห้า volcano นะครับใบที่หก ใบที่หก นะครับใบที่หกคือ waterfall น้ำตกนะครับ ไป ใบที่เจ็ดนะครับใบที่เจ็ด ใบที่เจ็ดคือ prairie นะครับใช่ไหมอ่านว่า prairie ไหมทุ่งหญ้านะมีดอกไม้ด้วย นะครับโอเคใบที่เจ็ด ต่อไปใบที่แปด นะครับใบที่แปดละ ใบที่แปด ทุ่งหญ้าอีกอันหนึ่ง มีทุ่งหญ้าสองอันเหรออันหนึ่งมีดอกไม้หนึ่งไม่มีดอกไม้อ่ะเจ็ดมีดอกไม้แปดไม่มีดอกไม้ โอเค แปดแล้วเนาะต่อไปไปที่เก้า เดี๋ยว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 ลืมนะครับ เปลี่ยนก่อน ใบที่เก้านะครับคือ lake นะครับหรือทะเลสาบนะครับสำหรับใบที่เก้านะครับรูปประมาณนี้ โอเค ใบที่สิบ นะครับ ใบที่สิบ นี่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับกะโหลกมันคือแค่ ใบที่สิบ นะครับ โอ้ mirage นะครับภาพลวงตา ใช่ไหมมันคือภาพลวงตาปะ ในความจำของเราก็คือ น้ำที่อยู่บนถนนซึ่งจริงๆไม่มีน้ำ นะครับใบที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ด คือ wave นะครับคลื่น นะครับใบที่สิบสอง ใบที่สิบสองเป็น อะไรเนี่ย กาแล็กซี่นะครับกาแล็กซี่ มีคำพูดด้วยนะนี่เผื่อใครอยากอ่านนะฮะ ใบที่สองเป็นกาแล็กซี่นะครับใบที่สิบสาม ใบที่สิบสามเลขสามอยู่ไหน โอ้ ใบที่สิบสามนี่นะฮะ rainforest นะครับป่าฝน ใช่ไหม โอเคป่าดิบชื้นป่าฝนอะไรประมาณนี้ โอเคใบที่เปลี่ยนก่อน ใบที่สิบสี่นะครับ แคนยอนนะครับ ก็แปลว่าแคนยอน มันมีความหมายในแบบภาษาไทยไหมไม่รู้นะครับแคนยอนแล้วกันนะครับ แล้วก็ใบใบที่สิบห้านะครับโอเค ใบที่สิบห้าเป็น แสงเหนือว้าวสวย นะครับแสงเหนือ ใบที่ สิบหก นะครับเป็น Thunder นะครับ ฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ใบที่สิบเจ็ด นะครับ ใบที่สิบเจ็ดเป็น จันทรุปราคาอีคลิป ใบที่สิบ สิบแปด เลขแปดอยู่ไหน สิบแปดฮะนี่ ใบที่สิบแปดเป็น ชายฝั่งนะครับโอ้ชายฝั่ง ใบที่สิบเก้านะครับ สิบเก้า โอ้ snowstorm นะ ประมาณนี้ ใบที่ยี่สิบเดี๋ยวเปลี่ยนนี้ก่อน ใบที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ ยี่สิบเป็น คลื่นน้ำที่เกิดจากเวลาเอาหินโยนลงไปใช่ไหม ripple นะครับคลื่นน้ำ ใบที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใบที่ยี่สิบเอ็ด เป็น นะครับ sunrise พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ยี่สิบสองนะครับ อุ้ยกลับหัว ยี่สิบสองเป็น แนวปะการังใช่ไหมปะการังนะครับทำไมมีขยะด้วยใครทิ้งเนี่ยไม่ดีนะครับดูหน้าดูเลย ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสามเป็น ปลานะครับ forest นะครับ และยี่สิบสี่และได้ไงยังไม่สุดท้ายเลย ยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่เป็น คราวนะครับหรือว่าก้อนเมฆ ใบสุดท้าย ยี่สิบห้าเป็น คลิฟนะครับแปลว่าอะไรหน้าผาใช่ไหมประมาณนี้ โอเค เลือกได้แล้วเนาะโอเคใครเลือกไม่ทันก็ลองไป กอกอดูนะครับ ใช้คำว่ากอเออย้อนดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวไปเจอกับอีกกองหนึ่งนะครับกองที่เป็น น้องสัตว์ โอเค ต่อไปนะครับตัดมาที่กองสัตว์นะครับแอบเปิดเลขหนึ่งไปให้แล้วนะครับเป็นละมั่งนะครับอย่าลืมนะครับ อืมพอเราให้เลือกไปแล้วตั้งแต่แรกเนาะโอเค เลขหนึ่งก็เป็น ละมั่งนะครับ ต่อไปเลขสองเลย เลขสองเป็น โอ้ไบซันนะครับควายไบซัน โอเคเลขสามเป็น เลขสามเป็น คาเมลอนนะครับหรือกิ้งก่า มีคำว่าเฟลด้วยนะ เลขสี่เลขสี่เป็น สี่ ฟามิงโก้นะครับฟามิงโก้ เลขห้าครับ ผึ้งนะครับผึ้งสองตัวนะครับเติม S น่าจะแปลว่าทั้งฝูงแหละนะครับ ต่อไปเลขหก นะครับเลขหกเป็น ฟ็อกหมาจิ้งจอก นะครับ นะครับประมาณนี้เลขเจ็ด เลขเจ็ดเป็นตัวลาย ยีราฟยีราฟสองตัวมันมันเหมือน เหมือนไม่ใช่ยีราฟเลย โอเคเลขแปดนะครับต่อไปเลขแปดเลขแปด เออตรงด้วยฮะ ตัวอามาดิโล ไอตัวที่มันมีเกาะอามาดิโลอืมนั่นแหละ มันต้องเรียกว่าอะไร ตัวนิ่มใช่ไหมมันคือตัวนิ่มปะเออที่มันเหมือนนั่นแหละนะครับต่อไปเลขเก้า เลขเก้า โทษนะครับ นะครับกำลังเล่น iPad อ๋อหรืออะไร โอเคต่อไปเลขสิบนะครับจะเปลี่ยนเลขสิบ เลขสิบเป็น ลิงบาบูนนะครับลิงบาบูน สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เริ่มคล่องแล้ว <laughs> จะไปเร็ว สิบเอ็ดเป็นเต่าทะเลนะครับ sea เต่าทะเลนะครับ sea เต่า ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะครับสิบสองนะครับเลขสิบสองโหลเป็น อัปปาก้า โอ้โหมาหลายตัวด้วยทำไมไม่เติม S ล่ะ อัปปาก้านะครับเลขสิบสาม จระเข้จะเข้ตะเข้ อ่า alligator นะครับ โอเคต่อไปสิบสี่ สิบสี่เป็น โอ้ตัววอลัส ตัววอลัสเคี้ยวเบลอเลย น่ารักนะ สิบห้า ฉลามนะครับชอบงับคุณ สิบห้านะครับฉลาม สิบหก สิบหกเป็นตัว โอ้ ผมน่าจะเป็นตัวนี้นะช่วงนี้ขี้เกียจมากเลยสล็อต สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นตัว แรดใช่ไหม ทำไมมัน มันคือแรดหรือกระสู้หรือเปล่าทำไมมีคำแปลกๆโอเคถือว่าแรดแล้วกันนะครับ สิบแปดนะครับสิบแปด มีอุ้ย มาแล้วนะฮะมีด้วยไม่รู้ว่ามีเลยนะ โอเคสิบแปด สิบ เมื่อกี้สิบแปดนะฮะต่อไปสิบเก้าที่สิบแปดนะหมีสิบแปดโอเคสิบเก้า สิบเก้าเป็น กระรอกนะครับกระรอกกับ อะไรมันคือกระรอกใช่ไหมใช่แหละดูหางกระรอกนะครับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบยี่สิบเป็น ยูนิคอร์นเฮ้ยมียูนิคอร์นด้วยเหรอโอเค เพิ่งรู้นะว่ามียูนิคอร์นนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็น แมว ว้าวมีแมวด้วยนะครับ กำลังดูทีวี ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็น นกยูงกำลังเซลฟี่นะฮะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็น Anteater ตัวกินมดนะครับ นี่ถ้ามันเขียนไม่ตรงตัวตอนแรกอ่านไม่ออกดูดิ โอเคยี่สิบสี่ เพนกวินเพนกวินกำลัง เล่นเล่นสกีที่เป็นลูกศรนะครับ และยี่สิบห้าใบสุดท้ายของสัตว์เป็น นากนะครับเป็นตัวนาค โอเค ก็จบไปแล้วนะครับใครที่เลือกได้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปตามดูคลิปที่จะเฉลยกันว่า ความหมายของแต่ละใบคืออะไรน่าจะยาวมากเลยดีไม่ดีจะแบ่งเป็นสองคลิปด้วยนะเพราะมันยาวมากโอเคขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ